แนวโน้มเขาเป็นงี้แล้ว เราพวกเราคิดยังไงมีทางทางเลือกทางเลือกหนึ่งคือเราปล่อยมันเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายเจ้านายก็บอกไปซื้อระบบอัตโนมัติมาใส่ นะหรือว่าเราจะช่วยกันปรับปรุงแล้วเราเนี่ยดูแลกระบวนการผลิตให้ดีโดยที่ นะบริษัทไม่ต้องลงทุน เห็นไหมมีสองแนวคิด นะยิ่งทางภาวะเศรษฐกิจนี่เล่าให้ให้ฟังเลยในภาวะเศรษฐกิจมีโรงงานหนึ่งเขาบอกเลยว่าบอกว่าเขาจะ เขาบอกว่าอะไรนะ โรงงานตอนนี้ขาดทุนอย่างย่อยยับ นะถ้าเขาปิดกิจการเขามีเงินสักอ่ะสักก้อนหนึ่งก็โอเคอ่ะเพราะพวกเราก็เป็นคนแก่นะ ก็คงไม่คิดอะไรมากก็โอเคไปกลับไปอยู่บ้านก็ กินทำไม่ต้องทำหากินอะไรก็อยู่ไปวันๆก็ได้แหละ แต่ก็มีเงินก้อนหนึ่งนะ นะซึ่งก็เป็นตัวเลขเยอะพอเพราะเขาเป็นเจ้าของเนี่ยใช่ไหมเขาขายทรัพย์สินอาจจะพันล้านหรือสักร้อยล้านอะไรอย่างงี้ ก็ไม่เป็นไร เขาก็อยู่ได้เขาโอเคเขาปิดกิจการไปเขาก็แก่แล้วไม่ต้องการอะไรมาก นะ จะเอาไหมทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองคุณจะเอาไหมทางเลือกที่สองคือ พวกเราเนี่ยคุณเนี่ยช่วยๆกัน ทำยังไงก็ตามให้โรงงานของเราองค์กรของเรา พลิกฟื้นจากภาวะขาดทุน ให้เป็นกำไร โดยลดต้นทุน ปรับปรุงกระบวนการผลิตเสนอข้อคิด แนะนำ ค้นหาปรับปรุงผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้ พวกคุณเนี่ยที่เป็นพนักงานที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย คุณจะเอาแบบไหน พวกคุณอายุเท่าไหร่แล้ว บางคนนะถ้าเป็นโรงงานสมัยก่อนเอาพวกคุณอายุสี่สิบหรือยัง สี่สิบโรงงานนี้ปิดไปคุณจะไปสมัครงานได้ไหม นะเอาง่ายๆนะสี่สิบคุณจะไปสมัครงานได้ไหม คุณคิดว่าคุณจะสมัครงานได้ไหม ปัจจุบันนี้คุณต้องเลี้ยงดูใครทั้งพ่อแม่ ลูกใช่ไหมอันนี้คือมูลเหตุจูงใจ นะคือบางบางทีมต้องมีจุดพลิกผันไง ถ้าโรงงานปิดพวกคุณจะเป็นยังไง คนที่ลำบากอยู่ที่ใคร อยู่ที่พวกคุณนะไม่ใช่เจ้าของ เนี่ยอ้าวใช่ไหมมันก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วแต่บริบท นะแล้วพวกคุณคิดยังไงสุดท้ายบริษัทนี้ตกลงกันว่าจะพลิกฟื้น นะก็เป็นโรงงานต้นแบบเลยของการทำเนี่ย ซี ที มีเพลงประกอบหนึ่งสมองสองมือช่วยกันอะไรอย่างนี้ความสามานสามัคคีดีมากโรงงานนี้ดีมากเลยปัจจุบันนี้ เพราะเขาเรียกว่าภาวะเศรษฐกิจใช่ไหมบีบคั้นไง ถ้าโรงงานปิดเขาบอกค่าถ้าขาดทุนเขาก็ปิด แต่ถ้ายังเลี้ยงดูกันอยู่ต่อไปเขาก็ทนได้ก็ทนไปสุดท้ายโรงงานก็ฟื้นคืนชีพแล้วตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นหัวหน้าทีมที่เกี่ยวข้องนี่บอกต้องมีบุคลิก ที่อาจจะไม่ใช่หัวหน้าก็ได้ บุคลิกอันนั้นคือ ทั้ง มนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้อง มนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งเจ้านาย ใช่ไหมมีความไว้วางใจลูกน้องมีความไว้วางใจและเจ้านายมีความไว้วางใจถึงแม้จะไม่ใช่หัวหน้าสูงสุดนะ หรือไม่ได้เป็นหัวหน้างานนะ คนนี้ผมว่าให้มอบหมายทำงานนี้ดีกว่ามอบหมายหัวหน้าให้ทำนะเพราะเขาจะล้วงรู้ข้อมูลมาแต่เขาต้องมีมีเรียกว่าศิลปะในการถ่ายทอดนะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสายให้คนนู้นมาบอกคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่สายนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นยังไงสื่อกลางทำให้องค์กรขับเคลื่อนไปได้โดยเรียกว่าไม่มี ข้อกังวลนะนะ อันนี้สำคัญการเลือกทีมก็สำคัญแล้วถ้าเลือกทีมไม่ดีเริ่มต้นก็ผมว่าสำเร็จยากนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเลือกเลือกทีมเสร็จแล้วว่าเรามากำหนดกันว่าเป้าหมายของ ซี ที วันนี้ ที่เราจะทำนี่เราทำอะไรบ้าง นะครับนี่คือเกณฑ์ในการปรับปรุงเป้าหมาย อันหนึ่งคือ specific เลยต้องชัดเจนเจาะจง นะตั้งเป้าหมายต้องชัดเจนเจาะจงอันที่สองต้อง motivating น่าสนใจมีแรงกระตุ้น นะอันที่สามต้อง achievable นะเป็นไปได้ อันที่สี่ก็ต้อง สามารถตัวชี้วัดนี้ต้องสามารถบันทึกผลได้และ recordable อันที่สุดท้าย timely มีการกำหนดเวลา นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ นะครับการตั้งเป้าหมายอย่างเช่นเราบอกลดการใช้ไฟฟ้า ของหน่วยงานเราลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างครับ ทุกคนเห็นนโยบายแบบนี้ของมา ลดเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โรงงานเป็นไง ทุกคนเป็นไง ขาดความมั่นใจ นะเริ่มต้นก็ทุกคนก็ไม่มีความรู้สึกว่าทำไม่ได้แล้ว นะครับมันไม่เหมือนกันแล้วก็พยายามทำกันนะได้มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกเป็นยังไงครับเทียบกับอีกเป้าหมายหนึ่ง โรงงานเราหน่วยงานเราจะประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็ทำกันได้มา แปดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าแบบไหนดีกว่ากัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันไหนดีกว่ากัน อันนี้ดีกว่ากัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ได้ สิบสอง อันไหนดีกว่ากัน อันนี้ดีกว่ากันครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่าเสียงส่วนใหญ่ นะเพราะอะไรล่ะเพราะความรู้สึกไม่เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง ความรู้สึกคือล้มเหลว ในขณะที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ความรู้สึกเป็นไง มีฉลอง มีฉลองนะ แล้วมีฉลองอยากไหม ฉลองครั้งหนึ่งเป็นไง อยากไหม อยากอีกคราวหน้าขออีกหน่อยสิน้องขออีกห้า เป็นไง มันจะมีการก้าวหน้ามีการพัฒนาการ ในที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สิบสอง มันล้มเหลวคราวหน้าตั้งอ่ะลดลงมา ยี่สิบ ได้ เจ็ด ก็เป็นไง ก็ไม่มีฉลองอีกนะ ก็ยังไม่มีวันฉลองอีกความสำเร็จไม่เกิดขึ้น นะคนต่างกับเครื่องจักร นี่นอกเรื่องเลยนะ การบริหารคนนี่ยากกว่าการบริหารเครื่องจักร นะคนอยู่ได้ด้วยความรู้สึก ดังนั้นองค์กรจะไปได้ไม่ว่าหน่วยงานใดนะ ต้องทำให้องค์คนในองค์กรเนี่ย มีความรู้สึก อยากไปกับองค์กร อันนี้แหละหัวใจสำคัญเลย ถ้าองค์กรของเราไม่มีความรู้สึกแบบนี้เป็นไงต่างคนต่างอยู่ ทำตามหน้าที่จ้างสั่งแค่ไหนทำแค่นั้น เป็นไงดีไหม เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เจ้านายก็ไล่เขาออกไม่ได้แต่ถามว่าพัฒนาไหมไม่มี ไม่มีเนื่องจากองค์กรคนในองค์กรไม่ทุ่มเทให้ไม่มีใจรัก นะครับองค์กรก็จะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ก็อยู่ได้อยู่ไปวันๆนะไงในขณะที่องค์กรที่มีคนทุ่มเทนะ นะจะมีความคึกคัก นะ แล้วก็ตื่นตัวแล้วเพื่อจะกระตุ้นการทำงานต่อไป ถึงบอกว่าคนนี่บริหารยากนะ นะครับ เอาละปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำ ซี ที มาถึงเลย ไอ้ยา ร้องไอ้ยา หัวหน้าไปฟังอะไรมาวันเสาร์เนี่ย นะแหมคึกคักจริงนะ จะเข้ามาเอางานมาให้อีกแล้ว มีแต่งานเงินก็ไม่ขึ้น นะครับทัศนคติเป็นไงต่อต้าน นะเป็นไหม เป็นไหมคิดว่ามีไหม มาอีกแล้ว ต่อต้านเลยงานมากเงินไม่ขึ้นต่อต้านเลย นะอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะแก้ไขยังไง นะการขาดข้อมูลถ้าไม่มีข้อมูลปัจจุบันนี้เราบอกไงจะทำ ซี ที ได้ต้องมีข้อมูล ไม่มีข้อมูลเป็นไง นะ อ่าเดี๋ยวเล่าทัศนคติถ้าทำทัศนคติไม่ดีก็บอก ซี ที ทำเพื่อประโยชน์นะของบริษัทความก้าวหน้าของบริษัทเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกที ขาดข้อมูลมีแผนการเก็บข้อมูลมีระบบการเก็บเอกสารชัดเจน ปัญหาด้านเศรษฐกิจคืออะไร ก็เน้นข้อเสนอ ซี ที ที่ไม่ต้องลงทุนลงลงทุนต่ำเช่น นะรณรงค์ประหยัดน้ำประหยัดไฟปิดไฟเมื่อเลิกใช้ปิดแอร์เมื่อเลิกใช้อะไรพวกนี้ก็ทำไป นะค่อยๆทำไปปัญหาด้านเทคนิคคือไม่มีความรู้ นะว่าการแก้ปัญหานี้จะทำอย่างไรก็ขอข้อมูลหน่วยงานที่ทำถูกต้องนะผมยกตัวอย่างให้ สองตัวอย่าง นะครับ นะตัวอย่างที่หนึ่งอ่านี่จริงๆคนไม่มาฟังไม่ได้นะเพราะไม่มีอยู่ในสไลด์ ตัวอย่างที่หนึ่ง บริษัทสองบริษัทนี้ได้รับรางวัลนะได้รับรางวัลนะบริษัทสองบริษัทนี้ได้รางวัล บริษัทกอไก่ด้วยกันบริษัทกอไก่ไปสัมภาษณ์เจ้าของก่อน ความสำเร็จอันนี้ที่คุณได้รับรางวัลนี้ เป็นเพราะอะไรครับ นะหัวหน้าตอบ นะ ก็ ผมได้ไปฟัง ซี ที มาผมก็เลยมีความคิดดีๆสร้างสรรค์ อยากจะทำให้องค์กรพัฒนาขึ้นผมก็เลยเอา ซี ที นี้มาบุกเบิกฝ่าฟันเข้าไปในโรงงานเรา คอยดูแลกิจกรรมทั้งหมดเลยทำให้สำเร็จ นะโอเค นะ เสร็จแล้วก็ไปถามบริษัทกอไก่เหมือนกันแต่ไปถามทีมงานนะหัวหน้าก็ส่วนหัวหน้านะไปถามทีมงานหัวหน้าทีม นะ นะหัวหน้าทีมไปถามทีมงานหัวหน้าทีมบอกว่า ก็ความสำเร็จอันนี้เหรอ นะเจ้าของก็ให้นโยบายมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นพวกผมโดยผมเป็นหัวหน้าเนี่ยก็ร่วมกันทำอย่างมุ่งมั่นตั้งใจหามรุ่งหามค่ำ ทำอย่างตั้งใจ แล้วก็ พยายามกันทุกคนในทีมงานเหนื่อยกันหมดเลย นะ ฟังเสร็จแล้วเป็นไงครับ ทั้งสองฝ่ายที่ตอบมา ในระหว่างนั้นที่ภาพที่ยังไม่ได้ฉายคือระหว่างที่ เจ้านายตอบ ลูกน้องหน้าเป็นไงครับ จินตนาการเรา ลูกน้องหน้าจะเป็นไง ยิ้มแย้มเบิกบานหรือลูกน้องหน้าตา เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ฟังทันไหม อยากเป็นไหมเนี่ย อาจจะไม่ไม่ต้องมาดูหน้าแล้วกันอ่ะก็คือถ้าเจ้านายตอบก็ตอบแบบนั้นลูกน้องก็ตอบแบบนั้นอย่างที่ว่าอ่ะโรงงานขอไข่ ได้รับรางวัลมาเหมือนกัน นะโรงงานขอไข่ได้รับมาเหมือนกันถามสัมภาษณ์เจ้านาย นะเจ้านาย บอก ความสำเร็จอันนี้ ผมขอมอบไปให้กับทีมงานพนักงานของผมที่อยู่ด้านล่าง นะครับที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะใส่เสื้อเขียว นะครับกล้องก็แพนไปขึ้นจอมอนิเตอร์ พนักงานเหล่านั้นที่นั่งอยู่ด้วยความสงบยิ้มหน้าบานขึ้นมาออกจอ ขึ้นออกทีวีไปสู่สังคม นะความสำเร็จอันนี้ผมมอบให้กับขอยกให้กับทีมงานที่อยู่ด้านล่าง ถ้าไม่มีพวกเขาความสำเร็จนี้คงไม่เกิดขึ้น ความสำเร็จนี้จริงๆก็เกิดจากพวกเขาเอง เป็นยังไง แล้วไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์หัวหน้าเหมือนกัน นะ นะลูกน้องที่อยู่ข้างล่างที่ตอนแรกที่ว่าถ้าความสำเร็จนี้ได้รับรางวัลปั๊บจะขอโบนัสเพิ่ม หลังจากมีกล้องส่อง สงสัยเราคงขอหัวหน้าไม่ได้แล้วล่ะ นะและสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์หัวหน้าของลูกน้องเหมือนกันหัวหน้าของขอไก่นะสัมภาษณ์มา ความสำเร็จนี้คืออะไร คุณเป็นยังไงบ้างหัวหน้าหัวหน้าทีมตอบว่า พวกผมเป็นคนทำจริง นะครับแต่ถ้าขาด ผู้บริหารที่นั่งอยู่เบื้องโต๊ะนั้นกล้องแพนกลับมา สู่ผู้บริหารและกล้องส่องออกทีวีไป ความสำเร็จนี้จริงๆแล้วถ้าไม่มีท่านผู้บริหารซึ่งเป็นหัวแรงเสาหลักในการผลักดัน นะครับความสำเร็จอันนี้คงไม่เกิดขึ้นได้ ฟังแล้วเป็นไงครับของสององค์กรกอไก่กับขอไข่ เป็นไงครับองค์กรของเราเป็นแบบไหน องค์กรเราเป็นแบบไหน อะไรฮะ กอไก่ องค์กรของเราเป็นแบบไหน นะต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับสองเรื่องนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะครับความรักความผูกพัน นะครับหลายๆอย่างเวลาที่เราเข้าไปในโรงงานหรือเข้าไปหน่วยงานนะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์แบบนี้ แล้วเราจะรู้ว่าจริงๆแล้ว โรงงานหรือหน่วยงานมีมนุษยสัมพันธ์กันยังไง ความรักความสนิทสนมกันเป็นยังไง นะครับและจริงๆแล้วอย่างขอไข่นี่นะ รับรองว่ากิจกรรมจะเดินไปได้หน้าเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะลูกน้องก็ ใช่ไหมมุ่งมั่นทำเพื่อบริษัท นะบริษัทก็ทำเพื่อเงินที่ได้มานี้พูดไปเลยว่าจะให้ไปเลย จะมอบให้เป็นสวัสดิการของลูกน้อง เป็นไงลูกน้องเป็นไงอยากทำไหม อยากทำ นะครับในขณะที่ถามลูกน้องลูกน้องบอกว่า เงินสวัสดิการผมไม่อยากได้หรอก ผมอยากได้ความเจริญของบริษัทถ้าบริษัทเจริญผมคิดว่าผมจะได้เงินเดือนมากขึ้น ใช่ไหมมันแตกต่างสิ้นเชิงกับบริษัทกอไก่ ที่เงินที่ได้เป็นไง นะครับไปพัฒนาองค์กร นะครับก็จะมีคำถามลูกน้องก็จะถามมาว่าผมทำไปแทบตาย ผมยังได้เหมือนเดิมเงินเดือนค่าแรงขั้นต่ำ แล้วคิดว่าโครงการจะยั่งยืนไหมครับ ถึงบอกไงมันเหมือนกันนะถึงบอกไงการบริหารงานบริหาร ซี ที ก็ต้องบริหารด้วยคน คนคือความรู้สึก นะถึงบอกมีกลไกหลายอย่างนะครับก็เล่าให้ฟังใช่ไหมทัศนคติใช่ไหมถ้าเราเริ่มต้นไม่สามารถฝ่าวิกฤตทัศนคติอันนี้ได้ก็ไม่ได้แล้ว ถึงบอกเจ้านายก็ต้องมีกลยุทธ์ในการให้ข้อมูลกลยุทธ์ในการดูแลเขา นะครับลูกน้องก็ต้องมีกลยุทธ์ในการดูแลเจ้านายด้วย นะครับเราทำเพื่อองค์กร ลูกน้องพูดแต่เหมือทำเพื่อองค์กรไม่ทำเพื่อตัวเอง นะเจ้านายพูดเสมอคืออะไร ทำเพื่อนี้เพื่อลูกน้อง นะ ทั้งหมดนี้มันจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับถ้าทุกคนไม่ได้ทำ ทุกคนโดยปกติแล้วจะมีความเห็นแก่ตัวนะ นะแต่เราจะฝ่าความเห็นแก่ตัวไปได้เมื่อไรเมื่อคนอื่นทำเพื่อเราไง และเราก็จะทำเพื่อเขาบ้างมันก็เหมือนเป็นวัฏจักร เราก็ต้องผ่าฝ่าทัศนคติที่ไม่ดีอันนี้ออกไปให้ได้นะครับ ก็เล่าให้ฟัง นะครับเอาละคิดว่าทุกคนฟังแล้วคิดว่ามั่นใจแล้วกลับไปจะสื่อสารยังไงใครเป็นหัวหน้าจะสื่อสารยังไงให้ลูกน้องทำผมบอกไปแล้วใช่ไหมทำเพื่อ สวัสดิการลูกน้องทำเพื่อ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น นะถ้าใครเป็นลูกน้องก็บอกเราจะทำโครงการ ซี ที นี้เพื่อองค์กรบริษัทเราไม่ได้หวังประโยชน์หรอก นะแต่ถ้าเจ้านายบอกว่า เออก็ดีแล้ว ต่อไปไอ้คนลูกน้องเหล่านี้ก็จะไม่ทำโครงการต่อไปเองเพราะเขาทำแล้วก็ไม่มีผลใช่ไหมตอบกลับมานะครับก็ต้องดูกันต่อไป นะเอาละคิดว่าทัศนคติเคลียร์แล้ววัตถุประสงค์ชัดเจนแล้วทีมงานตั้งขึ้นมาแล้วเรามาดูกันว่าจะประเมินเบื้องต้นอย่างไรนะครับ นะครับเมื่อทีมงานเสร็จแล้วจะประเมินเบื้องต้นถามว่าประเมินเบื้องต้นเพื่ออะไร เดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังนะประเมินเบื้องต้นเพื่ออะไร เนื่องจากว่าในโรงงานของเราคิดว่าจะมี สิ่งที่ต้องปรับปรุงหลายอย่าง โอเคไหม ในหน่วยงานจะต้องมีสิ่งปรับปรุงหลายอย่างมีการสิ้นเปลืองหลายอย่างเช่น ไฟฟ้าแน่นอน น้ำแน่นอน อาจจะมีน้ำเสีย ไอเสีย ของชิ้นงานเสีย นะวัตถุดิบขาดคุณภาพ โดนรีเจ็คจากลูกค้า นะส่งงานไม่ตรงเวลา ปัญหาต่างๆมีเยอะไหม คิดว่ามีเยอะ แน่นอน นะการประเมินเบื้องต้นเพื่อบอกอะไร เพื่อบอกว่าปัญหาไหน เป็นปัญหาเร่งด่วนขององค์กร ที่จะต้องดำเนินการก่อน นะการประเมินเบื้องต้นถ้าเราไม่ประเมินเลยเราจะไปทำสิ่งที่ไม่สำคัญได้ เพราะฉะนั้นเราควรทำการประเมินเบื้องต้นเพื่อดูว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องเร่งด่วนขององค์กรของเราที่จะทำนะครับ นะครับแล้วก็เมื่อทราบว่าปัญหาไหนเร่งด่วนแล้วเราจะไปประเมินละเอียดต่อไป นะครับบอกไปเลยประเมินเบื้องต้นต้อง ต้องอะไรเป็นภาพรวมไม่ละเอียดมากนะ นะหลายคนชอบทำผิดเวลาประเมินเบื้องต้นเป็นไง ชอบทำละเอียด หาข้อมูล เยอะแยะเลย สุดท้ายเป็นยังไง ยังไม่เสร็จทักที ยังไม่ทำทักทีซึ่งจริงไม่ใช่เบื้องต้นต้องทำเร็วๆไวๆอาทิตย์สองอาทิตย์ออกมาซะ นะภาพรวมข้อมูลว่าเรื่องไหนเรื่องเร่งด่วนก็พอ นะครับเสร็จแล้วเมื่อรู้ว่าเรื่องไหนเรื่องเร่งด่วนปั๊บจะไปทำประเมินละเอียดเวลาประเมินละเอียดต้องอะไร ต้องทำละเอียดจริงๆ เวลาทำประเมินละเอียดชอบคิดยังไงเอาแค่นี้พอข้อมูลแค่นี้พอซึ่งมันก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะ ดังนั้นก็เลยต้องมีการประเมินเบื้องต้นก่อนเพื่อหาเรื่องใดเป็นเรื่องเรื่องด่วน นะสิ่งที่ได้จากการประเมินก็คือเราจะได้ flow chart ออกมานะ flow chart flow chart เพื่อเขียนว่าปัญหาของโรงงานหรือสิ่งที่จะแก้ไขมีอะไรบ้างก่อนต้องต้องหาได้จาก flow chart นี้ และได้ข้อมูลเปรียบเทียบก่อน นะข้อมูลก่อนปรับปรุง และเดี๋ยวเราทำนะจะมีข้อมูลหลังหลังจากทำนะได้ข้อมูลก่อนไอ้หลังนี้เดี๋ยวจะได้หลังจากทำอีกทีหนึ่ง แล้วก็ได้มีปัญหาสำคัญประเด็นปัญหาสำคัญเร่งด่วนนะครับเพื่อการประเมินละเอียดต่อไป อันนี้เริ่มต้นก็จะมีประเมินสารขาเข้าสารออกนะ input กับ output นะ นะเวลาวาด flow chart ที่ถูกต้องนะทุกคนอยู่ในอุตสาหกรรมหรืออยู่ในกิจกรรมอะไร flow chart ที่ถูกต้องการทำงานที่ถูกต้องเป็นไง นะสิ่งที่ใช้อย่างเอาพูดถ้าไม่พูดถ้าเป็นพูดอุตสาหกรรมนะ flow chart ข้างบนของ flow chart จะเป็นบล็อกใช่ไหมจะเป็นสี่เหลี่ยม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 ข้างบนของ flow chart จะเป็น วัตถุดิบ ข้างล่างของ flow chart ก็จะเป็น products ผลิตภัณฑ์ ด้านซ้ายเป็น utility ใช่ไหมน้ำไฟสารเคมีอะไรต่างๆ ด้านขวาเป็น waste น้ำเสียไอเสียกากของแข็งขยะนะนะนี่เป็นไงถ้าเป็นมหาวิทยาลัยล่ะ input ข้างบนเป็น นักเรียนใช่ไหมนิสิตนักศึกษา output เป็นอะไร เป็นบัณฑิตที่จบมาได้ ด้านซ้ายคืออะไร ด้านซ้ายคือ อาจจะเป็นคณาจารย์ ไฟน้ำ ห้องเรียนชอล์กกระดาษอะไรไปแล้ว นะของเสียก็มีเช่นน้ำเสียกระดาษมีอะไรก็แล้วแต่นะนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปวาดดูนะซึ่งอันนี้เวลาเราเขียน flow chart ออกมาได้ปั๊บทุกเรื่องมีโอกาสเป็นปัญหาได้หมด นะเช่น การใช้ไฟสิ้นเปลือง การใช้น้ำสิ้นเปลือง การใช้การเกิดขยะ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นเขียน flow chart แล้วก็ประเมินสารขาเข้าและออก จะทำ flow chart ขึ้นมาแผนภาพกระบวนการผลิตและหลังจากนั้นเราจะมีการคัดเลือกประเด็นปัญหา นะ เริ่มต้นเราต้องรวบรวมข้อมูลเอกสารก่อน นะก็ดูว่าปัจจุบันนี้ขั้นตอนการทำงานของกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างนะครับจากการที่เราไปดูเอกสาร หลังจากนั้นเป็นไง จะเป็นการเดินดู สภาพจริงทำไมต้องดูสภาพจริงด้วยเนื่องจากปัจจุบันนี้การทำงานอาจจะแตกต่างไปข้อมูลเอกสารแล้ว วิธีการทำงานเปลี่ยนแปลงไปการที่ตั้งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องมีการดูข้อมูลจริง แล้วนั้นก็จะทำแผนภาพกระบวนการผลิตมาหรือขั้นตอนการทำงานมา work instruction อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่บริบทของท่านเอง นะข้อมูลรวบรวมแผนผังโรงงานจำนวนพนักงานโครงสร้างองค์กร นะ แผนผังการใช้น้ำพลังงานไฟฟ้า ข้อมูลการใช้วัตถุดิบพลังงานน้ำของเสียแล้วก็สร้างแผนภาพกระบวนการผลิตนะครับ นะแล้วก็มีการตรวจสอบนะการเดินสำรวจข้อมูลโรงงานก็เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของแผนภาพการกระบวนการผลิตหรือว่า